สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกมใหม่ครับ NiNoKuni นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ลังเลอยู่เพื่อนๆว่าจะเล่นดีหรือว่าไม่เล่นดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับก่อนเกมเปิดหนึ่งวันเนี่ยเพื่อนผมนะครับชวนกันมาเยอะนะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาลองเล่นนะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่าผมตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยคลิปแรกนะครับสำหรับเปิดตัวเกม NiNoKuni นะ แน่นอนผมก็จะมาเปิด Gacha นะครับ หาสัตว์เลี้ยง rare สี่ดาวกันครับ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นนะครับ อาจจะมีเพื่อนๆถามนะ ผมก็บอกไว้ก่อนเลยละกัน ผมเล่นอยู่เซิร์ฟแซนเจมินีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟนี้นะครับ เจอผมเนี่ยก็ทักทายผมได้นะครับ โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้ Gacha ที่เราจะไปเปิดวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็นี่ครับสำหรับ Gacha ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีกิจกรรมอยู่ด้วยเพื่อนๆ เพิ่ม rate pick up ของ ซี ดราโก้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่เปิดตู้นี้ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้ ซี ดราโก้เท่าไหร่นะ ตัวละครที่ผมอยากได้จริงๆนะครับคือ ตัวละครสัตว์เลี้ยงนะครับธาตุแสงกับธาตุมืดนะ ถ้าเราไปเปิดตู้ pick up ซี ดราโก้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ rate pick up ตัวละครสี่ดาวนะครับ ตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ซีดาโก้เนี่ยมันจะถูกฉุดลงไปเกือบหมดเลยเพื่อนๆสำหรับตัวสี่ดาวแบบ shiny นะครับถ้าในตู้ปกตินะครับสี่ดาวเรืองแสงหรือว่า shiny เนี่ย rate จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุใบไม้นะครับหรือว่าธาตุพืชนะส่วนธาตุแสงกับธาตุมืดสี่ดาว shiny เนี่ยมันจะ fix อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่นะทั้งสองตัวเลยครับ ส่วนถ้าเราไปเปิดตู้กิจกรรมนะครับ ซีดาโก้เนี่ยมันจะเพิ่ม rate pick up เป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยมันจะถูกลดหมดเลยนะครับอย่างเช่นธาตุไฟเนี่ยจาก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ยยิ่งลดไปกว่าเดิมอีกครับจาก ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า นะครับเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด เท่านั้นนะและที่สำคัญสำหรับตู้นี้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่อยากได้จริงๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดก็เพราะว่าตู้นี้มันมีจำกัดเวลาครับเหลือเพียงแค่สิบสามวันเท่านั้นนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเปิดไม่ครบการันตีนะครับแต้มที่เพื่อนๆสะสมหรือว่าเปิดไปเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับแต่ตู้ อิมาเจ หรือว่าสุ่มสัตว์เลี้ยงปกติเนี่ยมันจะอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแต้มที่เพื่อนๆเปิดเนี่ยไม่มีเสียเปล่าแน่นอนนะ สำหรับวันนี้นะครับคลิปแรกเนี่ยก็ขอเปิดทั้งหมดหกสิบโลนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มอุปกรณ์นะครับแถมอีกสิบโลด้วยนะ ก็ก่อนที่จะเปิดนะครับเพื่อนผมเนี่ยต้องบอกว่าโคตรหลายคนครับเกลือไปหมดแล้วนะเดี๋ยวลองมาดูครับว่าผมเนี่ยจะเกลือตามเพื่อนหรือเปล่านะครับมาสุ่มสิบครั้งครับสาม สอง หนึ่งไปครับ โอเคครับครั้งแรกได้ไหม โอ้โหหยดน้อยมากลุงที่ โอเคครับเรียบร้อย แบบนี้คือเกลือเพื่อนๆแต่ว่าได้สีทองเยอะอยู่นะครับ ขอตัวเด็ดๆหน่อย ถ้าอยากได้เนี่ยอยากได้เป็นสายโจมตีนะครับ สามดาวสายโจมตีโอเค มีธาตุไม้นะครับใบไม้อันเดียวนะมาสุ่มต่อเลยครับ สิบดาวครั้งที่สองครับ ได้ไหม โอ้เดจาวูปะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว โอ้โหเกลือจัด สีทองเหลือสามอันด้วย โอเคมังกรนะครับสองตัวนะ ก็ยังไม่จบครับมาครับสามสองหนึ่งไป ขอร้องขอร้องขอร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เกลือมากเพื่อนๆ เลทตัวละครสี่ดาวเนี่ยมันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเกมนี้นะ โอ้เกลือจัดดูแล้วเออโอเคได้สายโจมตีอยู่ครับ มังกรกับตัวพืชนะ ใช่ไหมมังกรเออโจมตีนะ มาครั้งที่สี่ครับ โอ้โหขอร้องอย่างน้อยขอแบบสี่ดาวสักตัวนะ ไม่โลภครับสี่ดาวสักตัว เฮ้ยโอเค โอเคครับตัวแรก ขอร้อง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  ขอแบบ shiny ขอแบบ shiny โอเคครับฟองเดียวนะมาเดี๋ยวผมไล่เปิดแบบ ตัวสีเทาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีทองครับแบบบรรจง แล้วก็สีลุ้งมรกตมา เออตัวใหม่ด้วยท่าอะไรท่าอะไรเดี๋ยวลุ้นท่าก่อน ขอเป็นแสงกับมืดได้ไหมอะโอเคธาตุไม้ครับ ธาตุใบไม้ธาตุใบไม้ ขอ shiny ขอ shiny disbelief นะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่แย่ครับกลางๆนะแต่ว่าไม่ได้ดีมากเพื่อนๆ แต่ก็โอเคครับเป็นตัวละครสี่ดาวนะเพื่อนๆ ไปต่อเลยครับ ขออีกขออีกมาหน่อยพาเลทพาเลท เออ โอเคครับ ตัวที่สองตัวที่สองเออหมดโหลหมดโหล มาแบบนี้ขอสองได้ไหมขอสอง เอาจริงหน้ามันหามากเพื่อนๆ สองเลยสองสอง อือหือ โอ้โหอันนี้แอบเค็มครับดูได้อย่างละสีเองนะมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวธาตุไม้นี่เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหธาตุไม้เยอะจัดครับมา ขอร้องขอร้องขอร้องรวมพลังรวมพลัง เฮ้ยถ้าแสงถ้าแสงขอร้อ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 ง shiny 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 ไอ้ปลาดุกสปาร์กี้ครับสายโจมตีนะโอเคเพื่อนๆถ้าแสงอันนี้ไม่แย่ครับตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่ใช่ shiny ครับตัวนี้แต่ว่าความสามารถเนี่ยเพิ่ม damage ธาตุแสงนะครับแล้วก็สามารถโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะหมดสติเป็นระยะเวลาหนึ่งวิได้ด้วยนะ โอเคครับบอกเลยไม่แย่นะครับสปาร์กี้นะเพื่อนๆมาสิบใบสุดท้ายนะครับ ได้อีกไหมได้อีกไหมพาเลทมาหน่อยพาเลท โอ้โหไม่น่ารอดอ่ะเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ ก็ได้สีสี่ดาวนะครับมาสองตัวนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับสัตว์เลี้ยงนะ โอ้โหเดี๋ยวงูคู่เลย double งู โอเคมาเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาสุ่ม Gacha อุปกรณ์กันต่อนะครับสำหรับ costume เนี่ยผมยังไม่สุ่มแล้วกันผมไม่ค่อยอยากสุ่มอะไรที่แบบเหลือทีละใบนะครับเดี๋ยวผมขอรอเก็บให้ครบทีละสิบใบนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่มให้กับเพื่อนๆได้ดูดีกว่านะมา ก่อนที่จะจากกันวันนี้ครับสิบใบสุดท้ายนะกับ Gacha อุปกรณ์นะครับแน่นอนของที่ผมอยากได้เนี่ยขอเป็นอาวุธแบบ shiny นะครับ shiny Calamity Bow นะครับ Tidus Bow Infinity Bow Chronos Bow แล้วก็ Milky Way Bow ครับอะไรก็ได้นะครับตรงนี้โอเคไม่เลือกเยอะไปครับ เป่งไปเป่งไปเป่งไป โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ โอ้โหตัวนี้มันต้องเป็นแบบ ตัวราชานะมันถึงจะได้นะเพื่อนๆ โอ้โหเรียบร้อยเกลือ มีโอกาสไหมอะ โอ้โหเกลือจัดเพื่อนๆ อือหืออันนี้ทองสองนะ เออธนูสีม่วงครับได้อยู่อันนี้ Shadow Bow นะครับ ก็เอาจริงเหลือตัวอีกหกใบ <laughs> ผมเปิดเลยดีไหมอ่ะเพราะว่าเอาจริง Gacha อุปกรณ์อ่ะมันต้องใช้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันนะทีละใบไป ตอนแรกว่าจะไม่เปิดนะครับ เป่งไปเป่งไปเป่งไป โอ้โหอันนี้เกลือข้ามยังไงเนี่ย เอ้ยสีทองครับ โอเคธนูไฟนะครับอันนี้ผมมีแล้วเพื่อนๆไปต่อครับ ขอสีดาวสักชิ้นเถอะสีดาวสักชิ้น โอ้โหเรียบร้อย อันนี้เข้มปีครับอันนี้เข้มปี ไปครับ เป่งไปเป่งไปเป่งไป ไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวสีทองอีกแล้ว โอเคหมวกเหล็กนะครับ เอาจริงตอนนี้ผมอยากได้ธาตุแสงเพื่อนๆเพราะผมได้สัตว์เลี้ยงแสงมาเอ้ยโอเค โอเคครับ มาแล้ว เฮ้ยเปิดแบบทีละทีก็ออกได้นะว่า ขอร้อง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 ขออุปกรณ์ shiny หน่อย shiny ท่านจินนี่ จินนี่จ๋า ไปเลยครับ เออรวมพลังแห่งดวงดาว มาหน่อย โอ้โหบอกเลยอลังการงานสร้างสุดๆมา เป้งเป้งเป้งเอ้ยเหมือนจะสีฟ้าปะ โอเคหมวกเหล็ก Black Mystic นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือแบบ Legendary ปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คดูกันอีกทีนะครับมาเราสุ่มต่อก่อนนะครับ เป่งไปเป่งไปขออีกตัวขออีกใบขออีกใบ เรียบร้อยอันนี้เกลือจัด เอ้ยเดี๋ยวไม่แย่สามดาวนะครับสามดาวก็ออกเยอะนะกดทีละใบ โอเคธนูไม้นะครับอันนี้น่าจะอันสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมา เป่งไปเป่งไปเป่งไป โอ้โหไม่ได้เลย เดี๋ยว สามดาวอีกแล้ว โอเคธนูน้ำนะครับเรียบร้อยตอนนี้หมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูก่อนครับว่าหมวกเมื่อกี้เราได้หมวกเทพหรือเปล่านะ โอ้โหไม่ใช่หมวกเทพเพื่อนๆเราได้หมวกเหล็ก Mystic นะครับอันนี้นะ มันต้องเป็นหมวกเหล็ก Immortal นะครับหรือว่าหมวกเหล็ก Overload นะถึงจะเป็นของ top นะครับ โอ้เซ็งเป็ดเซ็งเป็ด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้สีดำมาหนึ่งชิ้นนะวันนี้โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดตัวแล้วก็เปิด Gacha ครั้งแรกนะครับของเกม NiNoKuni เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเกมนี้แน่นอนเดี๋ยวน่าจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากจะได้คลิปแนวไหนนะครับก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้นะถ้าคนสนใจเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็มาทำสรุปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแต่แน่นอนคลิปเปิด Gacha นะครับภาคสองภาคสามเนี่ยมาแน่ๆนะครับสำหรับเกม NiNoKuni นะโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ที่นี้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。